ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
Where do you come from?
I come from โพนทองหมู่1 What Good morning. My name is Vitun. What is your name?
Good morning.
เขาถามเขาแล้วว่าเขาชื่อหยัง What is your name?
What is your name?
เขาตอบไปเลย My name is
ไปถามกันไปแล้ว What is your name จะต้อง My name is ชื่อต้องมาหาผม
เขาตอบไปเลย
My name is อภร
โอ้ยฝรั่งอย่างนี้เยอะ ฝรั่งอย่างนี้ก่อนเด้อ
My name is Amphon Soda.
Where do you come from?
I come from Thailand หมู่2
ครับผม
เขาสามารถเผยแพร่ไปได้เบิดนะครับ คนเบิ่งได้ทั่วโลกนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตอันนี้ก็เป็นชุดหนึง เน้นหน่อย <laughs> อันนี้ผมก็โหลดมาจาก YouTube นะครับYouTube เป็นเว็บ คลิปวิดีโอที่ใหญ่ที่สุดในโลก
หัวจับหัวขวางเลย
อันผู้ไทยนี่ก็ฮู้จักไทยเนาะผมก็ว่าโอ้ย ทุกเหตุการณ์นะครับมันบันทึกได้บันทึกแล้วก็ลงในอินเทอร์เน็ตเขาอยากให้พี่น้องทั้งต่างประเทศเบิ่งได้ก็อินเทอร์เน็ตก็เฮ็ดได้ทุกอย่าง ผมก็เงินอยู่เป็นหยังคือบ่ตื่นจักเที่ย ผ่อนคลายนะครับตลกเฮฮากันไปเดี๋ยวใกล้สิพักเที่ยงแล้วก็เบิ่ง สิ่งที่ผมมาฝากแล้วกัน ยิ้มเสยนะผมเงิน ผมเบิ่งยังไงผมก็ว่า เอาเป็นจังซี่แบบคือว่าบ่ตื่นบ่
กำลังหลับ กำลังนอนดีแล้ว
บอกผมเงินอยู่นะ
ตั้งมา
ดึง
กอดพ่อ
มือมาถือแต่หู
โชคดีเลยนะ
โอ้ยนอนโอ้
ตายแล้วนี่
ช่วงนี้
ยังหัว
คือคนตื่นเสียผมพูดอะไรเนี่ยเลย แปลกใจ
นั่งยิงเขาอยู่
นั่งข้างหน้าตั้งหากนั่งข้างในอีกตั้งหากนอนอยู่ ผู้หามันคือติดมาเนาะ
เมื่อยเนี่ยนั่งเด็กน้อย
นั่งทำข้างนอนอยู่แค่นี้
ผมบันทึกวิดีโอ พี่น้องเขาอบรมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในเบิ้งมือนะ เดี๋ยวผมจะเปิดในเบิ้ง โอ้ยคือจังเข่งเนาะเข่งสมาธินะ นะครับ พอหอมปากหอมคอ นะครับอันนี้ก็ มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับผม เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวมาเบื้องต่ออีกไอ้ตัวนี้นี่ ผมกับว่าอยากไอ้นำเสนอมาได้ดอกแต่ว่าอดไม่ได้ เราลองดู เน้นเนี่ยวันนี้พระ ตื่นบังไฟแล้วพี่น้อง เบิ่งไหม เสียงบังไฟจุดงานบุญบังไฟ มันก็ท้ายอยู่กับอดไม่ได้เลยนะเว้ย สีกา เห็นเบิดเลยนะนี่ โอ้ จุดบังไฟกับจุดใกล้ข้างคนดอกเขาว่าน่ะรู้ จุดงานบุญบังไฟนะก็ยังบ้านน้องนี่แหละ โอ้สีกาลงเลยบ่เนี่ย สีกาลงเลย เดี๋ยวตอนบ่ายผมจะให้เบิ้ง ไทยพี่น้องเขาอบรมนะครับเนี่ยไทยพี่น้องเขานี่แหละอบรมกันนี่แหละผมเฮ็ดวิดีโอไว้อยู่ ไอ้พัก อีกจักหน่อยนะครับเนาะครับผม กำลังม่วนกำลังม่วน อีกสักคลิปแล้วกันอีกสักตัวเอามาฝากนะครับเอามาฝากไทยพี่น้องเขา ดู อันนี้ผู้เพิ่นเคยเป็นทหารอาจจะเคยยิงนะครับคือปืนคกกว่าปืนหยังฮะ แม่นว่าครับอันนี้ละอันนี้คนเป็นร้อยไปได้ยืนดูข้างหลังนะ เป็นทหารในประเทศอินโด อันนี้ครูฝึกอันนั้นทหารใหม่ เล็กเป่าแล้ว แมว โอ้ยมีอะไร นะครับอันนี้เดี๋ยว